ครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนและเป็นวันทำงานนะครับของใครหลายๆคนนะครับแต่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสิ่งที่ทำครับ Have a nice day นะครับ ก็ประเด็นวันนี้มีประเด็นที่จะมาพูดคุยและ มา บอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่อง ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ประเด็นศูนย์ดำรงธรรมของกรมที่ดินนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าหน่วยงาน ราชการภาครัฐต่างๆเนี่ยพยายามจะมีช่องทางในการเข้าถึง ปัญหา หรือเรื่องที่ชาวบ้านชาวช่องเราประสบพบเจอและได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ในหลายๆช่องทางนะครับในหลายๆช่องทางด้วยกันนะปัญหาหนึ่งในนั้นก็คือหลายๆหน่วยงานพยายามที่จะตั้งว่าหน้าด่านนะครับผมขอ อนุญาตใช้คำว่าหน้าด่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกรมการปกครองเนี่ยเขาก็จะมีอะไรครับหน้าด่าน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับเขาจะมีศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และเท่าที่ทราบเนี่ยเท่าที่ผมมีข้อมูลแต่ใครมีข้อมูลเพิ่มมากกว่านี้ก็แสดงความคิดเห็นหรือ แนะนำได้นะครับเขาก็ยังมีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เรียกว่ากม.นะครับขึ้นมาบริหารจัดการปัญหาต่างๆในระดับพื้นที่ในระดับหมู่บ้านนะครับซึ่งกม.เนี่ยคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย ก็แน่นอนว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ผู้นำชุมชนแหละสถานที่ตั้งก็จะดูแลปัญหาใครมีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนปัญหาต่างๆภายในชุมชนนะฮะเขาก็จะเรียกว่าขั้นต้น เรื่องปัญหาต่างๆก็จะถูกขับเคลื่อนถูกแก้ปัญหาในระดับชุมชน เรียกว่าศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนประจำหมู่บ้านตัวนี้ของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แต่หลายคน ผมคิดว่านะครับตามความคิดของผมผมคิดว่าลักษณะการดีไซน์เนี่ยเหมือนเขาดีไซน์มาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือของอสมนะครับ ยุคแรกๆเลยครับอสมกระทรวงสาธารณสุขมีการดำเนินงานผ่านอสมนะครับ สร้างเครือข่ายอสมในการแก้ปัญหาในเชิงระดับพื้นที่นะครับแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรต่างๆนะครับที่ไม่เพียงพอที่ไม่ตอบโจทย์ต่อการแก้ปัญหาของหน่วยงานราชการในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ต่อมาครับตัวนี้เท่าที่ผมเห็นครับ ก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับ กระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีหลายๆหน่วยงานหลายคนกระทรวงยุติธรรมไม่ใช่ศาลนะครับอย่าไปเข้าใจผิดและคิดเองเออเองกระทรวงยุติธรรมกับศาลเนี่ยแต่ก่อนอาจจะเป็นหน่วยงานเดียวกันแต่ทุกวันนี้ ถ้าจำปีไม่ผิดปี 43 เขามีการแยกสรรปันส่วนกันออกมาชัดเจนนะครับ ศาลยุติธรรมทำหน้าที่ในการพิจารณาอรรถคดีเป็นสำคัญส่วนกระทรวงยุติธรรมทำหน้าที่ในการให้ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าถึงความยุติธรรม การให้ความรู้การเข้าถึงแหล่งข้อมูลการเดือดร้อนไม่รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็นี่คือหน้าที่หลักของกระทรวงยุติธรรมนะหลักๆก็ กระทรวงยุติธรรมก็จะมีหลายหน่วยงานนะแต่ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาจะมี หน้าด่านคล้ายๆสาธารณสุขเหมือนกันครับเขาจะมี สำนักงานยุติธรรมจังหวัด นะครับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเป็นหน่วยงานที่ดูแล จุดประสงค์ จุดประสงค์ก็คือเขาพยายามตั้งหน่วยงาน กระทรวงยุติธรรมมันมีหลายหน่วยงานนะครับเขาพยายามที่จะตั้งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางครับ พูดง่ายๆครับ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันมีหลายหน่วยงานใช่ไหมครับ บังคับคดีอะไร กรมพินิจ และคุ้มครองเด็ก บังคับคดีแล้วมีอะไรกรมพินิจกรมคุมประพฤติ พวกเนี้ยนะครับ เรือนจำนะครับมีหลายๆหน่วยงานนะครับ ขาดตกหน่วยงานไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่การที่ งานที่พูดง่ายครับเป็นหน่วยงานกลาง ในระดับพื้นที่นะครับ เรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆเรื่องอะไรต่างๆมากมายครับ ไม่มีเงินในการต่อสู้คดีไม่ว่าท่านจะฟ้องเขาหรือถูกเขาฟ้อง หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมอื่นๆหรือ การชดเชยเยียวยาต่างๆของกรมคุ้มครองสิทธิ์เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับตัวนี้หลักของกระทรวงยุติธรรม นะครับ ว่าประเด็นที่จะพูดคุยวันนี้ก็คือเรื่อง เกี่ยวกับ หน่วยงานหน้าด่านที่รับเรื่องร้องเรียนนั่นแหละครับ เพราะว่ามีประเด็นที่จะพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์ดำรงธรรม ของกรมที่ดินเหมือนกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดไหมเอ่ยนะครับ ก็ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ ทักบอกกันได้ครับหรือถ้าไม่ได้ยินเสียงนะครับ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยเขาจะมีอาสาสมัครในหลายๆหน่วยงานครับ ยุติธรรมเนี่ยเขาจะมีอาสาสมัครนะหรือกระทรวงยุติธรรมก็จะมีอาสาสมัครในหลายๆหน่วยงานอาทิ อาสาสมัครคุมประพฤติอาสาสมัครคุ้มครองสิทธิ์อาสาสมัครยุติธรรมก็จะ เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ กระทรวงยุติธรรมจะไปตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนในระดับตำบลในระดับพื้นที่แต่การบริหารการจัดการเนี่ยในระดับพื้นที่หรือว่า มันยังขาดความเป็นเอกภาพอยู่นะบางศูนย์ยังเป็นได้แค่ศูนย์นะเราจะเห็นได้ว่าบางศูนย์ยังเป็นได้เพียงแค่ศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์ต่างๆที่ตั้งมาเนี่ยบางทีมันใช้งานไม่ได้จริงนะมันไม่ได้ตอบโจทย์ตอบสนองกับวัตถุประสงค์ที่ไปตั้งได้เต็มไม่เต็มหน่วยว่าอย่างนี้ละกันนะครับหลายๆศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นไม่ว่าศูนย์ของกระทรวงไหนในบ้านนี้เมืองนี้แหละครับ ไม่ว่าศูนย์ของ กรมการปกครองเองกม.เองก็ดีหรือส่วนราชการอื่นๆเองครับ หลายๆพื้นที่เท่าที่พบก็คือ ศูนย์ก็ศูนย์จริงๆอ่ะเป็นศูนย์จริงๆไม่มีอะไรนะ แต่ส่วนที่ดีก็มีครับต้องบอกกันว่าส่วนที่ดีก็มีตัวเนี้ยแต่ส่วนนี้ก็ เป็นประเด็นที่ผมให้ความเห็นไปนะครับ เขาพยายามจะแก้ปัญหาในระดับรากหญ้าในระดับชุมชนในระดับพื้นที่นั่นแหละครับเจตนานะเจตนามันใช่ครับเจตนามันดีทีนี้เรามาดู และหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ กรมที่ดินกรมที่ดินเขาก็มีศูนย์ดำรงธรรมเหมือนกันนะครับ เป็นศูนย์ที่เปิดโอกาสให้ร้องทุกข์ร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่ดินที่ดอนทีนี้เขามีการตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะครับ2565เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนการให้บริการนิดหน่อยก็เลยจะนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับก็คือ การให้บริการร้องทุกข์ร้องเรียนสอบถามข้อมูลและให้คำปรึกษาต่างๆเนี่ยผ่านระบบ call center นะครับ หมายเลข 02141 เนี่ยแล้วก็ 5555 นะครับเปิดให้บริการในวันและเวลาราชการนะครับตั้งแต่ 8:30 นถึง 16:30 นนี่คือมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการนะครับ บอกเบอร์โทรครับก็คืออีกนิดหนึ่งครับ 02141 ครับ 5555 ครับ ในวันและเวลาราชการครับศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินใครมีปัญหาเรื่องร้องเรียนที่ดินที่ดอนหรือไปติดต่อสอบถามปรึกษาก็โทรไปสอบถามได้ หรืออีกช่องทางหนึ่งเขามี LINE แอดครับ LINE แอดที่ดินครับ TEEDIN แล้วก็แอปตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าคู่คิดครับแอปพลิเคชันคู่คิด แล้วก็เว็บไซต์ครับเว็บไซต์ตัวนี้จะอยู่หน้าเว็บของกรมที่ดินไปคลิกกันได้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับปัญหาการร้องทุกข์ร้องเรียน ทางเว็บไซต์ด้วยครับเข้าไปเนี่ยเมื่อคลิกเข้าไปเขาก็จะให้เรากรอกโน่นนี่นั่น เป็นเรื่องราวที่เราประสบพบเจอปัญหาต่างๆนั่นแหละครับ ก็ใครมีปัญหาก็ลองเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็คือเจตนาเพื่อจะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งและ เสนอความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆครับประเด็นนี้นะว่า หลายๆหน่วยงานพยายามที่จะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารพยายามจะแก้ปัญหาในระดับเชิงพื้นที่เป็นสำคัญ แต่เจตนาดีครับเจตนาหลายๆหน่วยงานดีนะมีการตั้งอาสาสมัครมีการตั้งหน่วยงานในระดับพื้นที่ในระดับตำบลแต่ทางปฏิบัติจริงเนี่ย บางพื้นที่ก็ยังเป็นศูนย์บางพื้นที่ก็ดีเด่นนะบางพื้นที่ก็ ยังมีปัญหาในการขาดความเป็นเอกภาพนะ หรือ คนคิดเป็นส่วนกลางทางปฏิบัติเป็นส่วนภูมิภาคบางทีมันยังไม่ตอบโจทย์นะประมาณคนเขียนกฎหมายอยู่ส่วนกลางนะครับ คนใช้มาในระดับ พื้นที่นะมันก็อาจจะเห็นปัญหาเห็นอะไรไม่คมชัดมากเท่าไหร่แต่ยังไงก็เอาใจช่วยครับ ทุกๆปัญหามีทางออกถ้าหาทางออกไม่เจอก็ ออกทางที่เข้ามาสวัสดีครับ